เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสัน sunny neo เครื่องเกียร์ดีครับสีสวยๆเลย สีสันเงาหว่ำเงาฉ่ำเลยทีเดียวครับ แม็กแท้ของนิสสันเดิมๆโรงงานของเครื่องเดิมสะอาดมากๆภายในสมบูรณ์ครับเบาะหนังสีครีมแผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดสวยงามสะอาดตามากๆเบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังตัดลายไม้ด้วยครับ เครื่องเดินนิ่งไม่มีปัญหาเกียร์ไม่มีสะดุดเปลี่ยนนิ่งเปลี่ยนครบแอร์เย็นฉ่ำ ขับนิ่มช่วงล่างแน่นกระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อก ยางก็ยังดอกหนาๆครับใช้น้ำมันล้วนครับไม่แก๊สคันนี้เล่มเอกสารครบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถสวยๆสมบูรณ์ คันนี้อยู่บึงกาฬสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ภาษีมิย68นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ